เจ๊กีมีกินวันนี้นะคะ จะพามาจัดการของเหลือกันอีกแล้วค่ะ เราได้น้ำพริกตาแดงมาจากตลาดนะคะ แล้วก็กินไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดัดแปลงเป็นข้าวผัดกันเลยแล้วกันนะคะ เอาข้าวที่แช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาหยุมหัวกับน้ำพริกตาแดงนะคะ แล้วก็ปลาดุกทอดที่เหลือจากเมื่อวานเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอามาแกะค่ะ อ่ะไปเราไปสับกระเทียมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอากระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ สารภาพว่ากระทะเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันที่เหลือมาจากการทอดไข่นะคะ คือประหยัดแล้วก็ขี้เกียจล้างกระทะด้วยไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ จากนั้นก็เอาข้าวที่ขยำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาลงไปผัดให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำ อ่า แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็คนเสร็จแล้วไปจัดจานกันค่ะ ผักก็เหลืออีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เอาปลาที่เหลือเนี่ยมาประดับหน้าใส่ไข่ต้มสักหน่อย สวยแล้วนะคะ อ่ะไปทานกัน ก็ทำน้ำปลาพริกสักหน่อยนะคะ ก็กินคู่กันไปนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ น้ำพริกเจ้านี้อร่อยมากๆนะคะ ไปทีไรก็ซื้อมากินทุกทีค่ะ อื้อหือ ได้สุขภาพด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้ค่ะ